สวัสดีท่านผู้ปกครองและลูกๆนักเรียนที่รักทุกคนครับช่วงปิดภาคเรียนที่ผ่านมาทางคุณครูของดนุรีเกตหนึ่งนะครับก็มีความคิดถึงและก็ห่วงใยลูกๆทุกคนแล้วก็เห็นว่าเรามีเวลาว่างกันเยอะจึงได้จัดโครงการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนให้กับลูกนักเรียนโดยการเชิญคุณครูต้นแบบนะคุณครูเก่งๆน่ารักน่ารักมา ให้ความรู้กับนักเรียนผ่านสื่อทางไกลโดยการทําเป็นวิดีทัศน์สั้นๆนะครับให้เด็กๆได้ใช้เวลาว่างศึกษาบทเรียนโดยบทเรียนที่เราทําขึ้นมาจะเป็นบทเรียนที่สนุกสนานมีสีสันมีชีวิตชีวาเพื่อให้เด็กๆเรียนอย่างมีความสุขนะครับโดยจัดให้เรียนในวิชาคณิตศาสตร์ภาษาไทย และภาษ,ษาอังกฤษนะครับตั้งแต่ชั้นอนุบาลสองไปจนถึงมัธยมศึกษาปีที่3นะครับซึ่งการดำเนินการครั้งนี้นก็ด้วยความเสียสละของคุณครูต้นแบบคุณครูฝ่ายไอทีรวมทั้งท่านสานิเทศท่านผู้ดวยการโรงเรียนและทีมงานเกือบ300กว่าคนนะครับในการที่จะช่วยกันผลิตสื่อบทเรียนออนไลน์ให้กับลูกๆนัก,กเรียนซึ่งคิดว่าเ,เด็กๆ ถ้าได้ปิดดูแล้วคงจะชอบนะครับแล้วก็ได้เรียนอยู่ที่บ้านอย่างมีความสุขนะครับตามที่เรามีความขันว่าเรียนรู้อยู่บ้านด้านโควิดนะครับสำหรับรายละเอียดต่างๆนั้นเดี๋ยวท่านรองอรวรันอาจจะเป็นผู้มาชี้แจงนะครับว่าเรามีคลิปกี่วิชาทั้งหมดทั้งหมดเป็นมีวิรทัศน์ทั้งหมดเท่าไหร่อะไรตอนองนี้นะครับซึ่งจะให้รายละเอียดกับพวกเรารวมทั้งวิธีการใช้สื่อ นะครับให้กับท่านผู้ปกครองและลูกๆนักเรียนได้รับทราบครับสวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและลูกๆนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะสำนักง,งานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานนทบุรีเขตหนึ่งนำโดยท่านผออนพรมากของแก้วนะคะท่านเป็นห่วงนะคะลูกๆนักเรียนของเรานะคะในช่วง ขยายเวลาการเปิดเทอมเป็นวันที่หนึ่งกรกฎาคม2563นะคะท่านก็เลยได้ให้ทำโครงการนะคะเพื่อให้ลูกๆนักเรียนเนี่ยได้มีเวลาเรียนนะคะาภายใต้คำขวัญของเราว่าเรียนรู้อยู่บ้านต้านโควิดนะคะลำดับต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนในการทำงานของคุณครูต้นแบบของเรานะคะขณะนี้เราเนี่ยนะคะได้นะคะทำการ ให้ผลิตคุณรูณต้นแบบนะคะใน4ศูนย์ด้วยกันนะคะศูนย์ศูนย์ที่หน,นะคะศูนย์ที่หน,นี้ก็จะเป็นศูนย์ภาษาไทยนะคะอยู่ที่โรงเรียนทานสมริดวิทยานะคะศูนย์ภาษาไทยนี้ก็จะผลิตคูรูต้นแบบนะคะในะชั้นประถมศึกษาปีที่หถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ห ศูนย์ที่สองนะคะศู 02. นย์นที่สองนี้เป็นวิชาคณิตศาสตร์นะคะวิชาคณิตศาสตร์นี้จะอยู่ที่โรงเรียนประชาอุปถัมภ์นะคะจะผลิตนะคะวิชาคณิตศาสตร์ในชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หนะคะศูนย์ที่สนะคะศูนย์ที่สามนี้ก็จะเป็น นะคะศูนย์วิชาภาษาอังกฤษนะคะศูนย์ต้นแบบครูต้นแบบวิชาภาษาอังกฤษนี้จะผลิตที่โรงเรียนอนุบาลนนทบุรีนะคะในชั้นประถมศึกษาปีที่1ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่6นะคะสำหรับศูนย์ที่4เป็นศูนย์สุดท้ายนะคะศูนย์ศูนย์ที่4นี้จะอยู่ที่โรงเรียนอนุราชประสิทธิ์นะคะโรงเรียนอนุราชประสิทธิ์นี้นะคะจะผลิตครูต้นแบบ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามค่ะในสามวิชาด้วยกันนะคะก็คือวิชาภาษาไทยคณิตศาสตร์และวิชาภาษาอังกฤษนะคะาทางคุณครูต้นแบบนะคะร้อยกว่าร้อนยะกว่าคุณครูนะคะได,ด้ทำการผลิตะค,ะคลิปนะคะต้นแบบนะคะดำเนินการเสร็จสิ้นนะคะเรียบร้อยแล้วนะคะลำดับต่อไปก็จะเป็น ถึงขั้นตอนในการใช้ในการนำไปใช้นะคะ,ะจะถึงมือท่านผู้ปกครองอย่างไรนะคะ ทางสำนักง,งานเขตพื้นที่นะคะได้นะคะประชุมชี้แจงท่านผู้บริหารถึงการนำเอาไปใช้นะคะ,ะการนำมาไปใช้จะมีได้กัน2ทางนะคะทางที่1น,นะทางที่1นนี้นะคะ,ะเราจะนำคลิปของคุณครูต้นแบบนะคะ800ร้อยหกคลิปนะคะแขวนนะคะแขวนไว้ที่ เว็บไซต์ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานนทบุรีเขตหนึ่งนะคะท่านผู้ปกครองนะคะที่นะคะที่สนใจนะคะก็สามารถดาวน์โหลดนะคะดานวน์โหลดที่เว็บไซต์ของสพปนนทบุรีเขตหนึ่งได้นะคะ,เส,สนะคะเส้นทางที่สองนะคะเส้นทางที่สองนะคะเส้นทางที่สองนี้นะคะเราก็กำหนด นะคะกำหนดตารางสอนนะคะกำหนดตารางสอนนะคะเป็น <mile> 2ช่วงด้วยกันนะคะช่วงแรกนะคะช่วงแรกระยะที่1นึ่งระยะที่1นี้ก็จะกําหนดการสอนของเรานะคะก็จะเริ่มสอนตั้งแต่วันที่11พฤษภาคมถึงวันที่15พฤษภาคมนะคะตารางสอนนั้นก็จะเป็นของชั้นอนุบาล2และอนุบาล3ก็จะเริ่มเรียนนะคะการจัดประสบการณ์ นะะในการจัดประสบการณ์การเรียนรู้นะคะ,ะก็จะเริ่มเรียนเวลา9โมงถึง9โมงคึ่นะคะสำหรับชั้นประถมศึกษาปีที่1ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่3นะคะในวันที่11ถึงวันที่15นะคะ,ะเวลา9โมงถึง10โมงก็จะเป็นวิชาภาษาไทยนะคะเวลา สิบโมงถึง11บอโมงก็จะเป็นวิชาคณิตศาสตร์นะคะส1บอโมงถึง12องนาฬิกาก็จะเป็นนะคะก็จะเป็นวิชาภาษาอังกฤษนะคะสำหรับตารางสอนในช่วงวันที่18นะคะถึงวันที่สามิมิถุนายนนะคะซึ่งเราได้บูรณาการกับ การเรียนการสอน DLTV นะคะตารางสอนของสำนักงานเขตพื้นที่การศาึกษาประถมศึกษานนทบุรีเขตหนึน่งะคะถ้าเป็นประถมวัยนะก็จะไปอยู่ในช่วงของเวลา11.30นะคะถึง12นะคะถ้าเป็นประถมนะคะระดับประถมจนถึงมัธยมก็จะไปอยู่ในช่วงเวลา1 3 30-1430นนะคะส่วนเรื่องของตารางสอนนี้นะคะเราได้จัดส่งให้ผู้บริหารโรงเรียนและผู้บริหารโรงเรียนได้จัดส่งไปให้คุณครูนะคะเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการเรียนการสอนอีกทางหนึ่งนะคะที่เมื่อกี้รองบอกไปว่าเส้นทางที่1ก็คือสามารถดาวน์โหลดได้ทางเว็บไซต์นะคะเส้นทางที่2ก็คือนะคะเราจะเราจะดำเนินการนะคะนำคลิปของครูต้นแบบ นะคะขออนุญาตใช้คำภาษาง่ายๆเนาะเข้าใจกันง่ายก็คือปล่อยคลิปนะปล่อยคลิปคุณครูต้นแบบในวันที่11ถึงวันที่15้าเนี่ยไปในกลุ่มไลน์ของท่านท่านผู้บริหารนะคะท่านผู้บริหารก็จะนำคลิปของคุณครูต้นแบบเนี่ยส่งเข้าไปให้กับคุณครูประจำชั้นนะคะคุณครูประจำชั้นนี้ก็จะมีลายผู้ปกครองอยู่นะคะคุณครูประจำชั้นเนี่ยก็จะนะคะติดต่อ ติดต่อผ่านผู้ปกครองการเรียนการสอนนี้ทางไลน์ทางไลน์กับผู้ปกครองนะคะผู้ปกครองก็ผู้ปกครองก็สามารถนะคะสามารถเปิดนะเปิดคลิปนะคะในไลน์ผู้ปกครองนะคะแล้วก็เรียนรู้กับลูกๆกับลูกๆนักเรียนนะคะกับลูกๆนักเรียนกับบุตรหลานของท่านนะคะท่านท่านอาจจะเรียนรู้นะเรียนรู้ตอนไหนก็ได้นะคะเราเราไม่มีเวลาจํากัดนะคะเพราะว่าคลิป การสอนของเราเนี่ยนะคะจะเป็นคลิปสั้นๆนะคะ15นาทีนะคะไม่เกิน15นาทีไม่เกิน2ี่นาทีนะคะตามความสนใจของนักเรียนนะคะแล้วแต่ผู้ปกครองว่าผู้ปกครองสะดวกตอนไหนนะคะ,ะสะดวกตอนไหนนะที่จะเรียนรู้กับนักเรียนก็ก็เปิดให้ลูกๆนักเรียนได้นะคะเส้นทางของการการ จัดส่งคลิปจะเป็นลักษณะนี้ค่ะนะคะในคลิปนั้นเนี่ยจะบอกว่านะคะหลังจากที่นักเรียนเปิดคลิปแล้วเนี่ยนักเรียนจะต้องถ่ายรูปนะเขาจะมีการบ้านอยู่้ายคลิปถ่ายรูปนะคะถ่ายรูปส่งการบ้านนะคะ,ะส่งการบ้านแล้วก็ส่งมาทางไลน์ให้ในในผู้ปกครองนะคะผู้ปกไลน์ผู้ปกครองผู้ปกครองก็ถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูประจาชั้นนะคะแล้วคุณครูประจําชั้นก็จะนําการบ้านเนี่ยมาให้คุณครูประจาวิชาวิชาภาษาไทยวิชาภาษาอังกฤษแล้วก็วิชา คณิศาสสร์เนี่ยตรวจการบ้านของลูกๆต่อไปนะคะอันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนในการใช้คลิปค่ะก็ถ้าผู้ปกครองนะคะผู้ปกครองท่านใดนะคะสงสัยนะคะวิธีการใช้นะ,ะก็สามารถสอบถามนะคะ ไปได้ที่นะคุณครูนะคะ <Susan> คุณครูเพราะว่าผู้ปกครองเนี่ยจะมีลายนะลายของคุณครูประจำชั้นอยู่แล้วค่ะทางสำนักง,งานเขตวิทีาการศึกษาก็เป็นห่วงนะคะก็หวังว่านะคะคลิปของคลิปคุณครูต้นแบบของเราเนี่ยนะคะคงจะช่วยลูกๆได้เรียนรู้อยู่ที่บ้านอย่างมีความสุขค่ะนอกจากท่านผู้ปกครอง นะคะได้เรียนรู้คลิปต่างๆของเราอย่างมีความสุขแล้วนะคะทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานนทบุรีเขตหนึ่งนะคะก็จะมีการนิเทศติดตามนะคะไปเยี่ยมบ้านนักเรียนถึงบ้านเลยนะคะช่วงท้ายนะคะในการเยี่ยมบ้านนักเรียนจะให้ท่านผู้ปกครองนะคะพบกับท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานนทบุรีเขตหนึ่งค่ะท่านผู้อำนวยการนพพรมากของแก้วนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ ครับขอบคุณท่านรองอรวรรมากครับในการนิเทศติดตามการจัดการเรียนการสอนทางไกลนะครับทางเขตพื้นที่ก็จะใช้รูปแบบผสมกันระหว่างการติดตามทางเอกสารและการออกเยี่ยมเยียนนักเรียนนะครับเพราะนอกจากเขตพื้นที่จะเป็นห่วงเรื่องการเรียนการสอนแล้วยังเป็นห่วงเรื่องความเป็นอยู่ของนักเรียนอีกด้วยซึ่งเราได้รับความเมตตาจาก กองทุนคุณธรรมศิลธรรมนำการศึกษาโดยดรสมุตสุนโรธได้จัดงบประมาณให้กับเราในการจัดหาสิ่งจำเป็นต่อการดำานงชี่เบื้องต้นไปดูแลนักเรียนที่ยากจนหรือใช้ชีวิตลำบากมากๆในช่วงโควิดนี้นะครับซึ่งเราจะดำเนินการตั้งแต่วันที่12พฤษภาคมเป็นต้นไปนะครับสำหรับ โครงการของเราทั้งหมดเนี่ยเป็นการดําเนินการเพื่อตอบสนองนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขและสํานักงานคณะกรรมการการศึกษาพื้นฐานที่ต้องการให้เด็กๆได้เตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนโดยทางกระทรวงสาธารณสุขนั้นได้มีหลักการว่าส่วนกลางจะจัดการเรียนรู้ให้นักเรียน80%ส่วน20%นั้นจะให้เขตพื้นที่จัดรูปแบบการเรียนรู้ตามบริบทของเขต ซึ่งสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานนทบ,บุรีเขตหนึ่งได้ดำเนินการตามนโยบายดังกล่าววัตถุประสงค์สำคัญอีกข้อหนึ่งก็คือการที่เราต้องการให้เด็กๆของเราได้ใช้เวลาก่อนเปิดภาคเรียนในการได้เรียนรู้และเตรียมตัวทางด้านวิชาการและพฤติกรรมการใช้เวลาประจำวันเพื่อรองรับการเปิดภาคเรียนวันที่หนึ่งกรกฎาคมที่จะถึงนี้นะครับ สิ่งต่างๆที่เขตพื้นที่ได้ดําเนินการมาไว,ไว้อย่างดีเนี่ยมันจะได้ผลมากน้อยแค่ไหนท่านที่มีส่วนสําคัญก็คือท่านผู้ปกครองครับในการที่จะดูแลให้เด็กๆได้เรียนรู้จากบทเรียนทั้งที่ของสํานักง,งานเขตได้เตรียมขึ้นมาและเขาที่สพทได้จัดเตรียมไว้ให้นะครับถ้าท่านผู้ปกครองสามารถที่จะมีเวลาและจัดการตรงนี้ได้คิดว่าประโยชน์ที่เกิดขึ้น ก็คือประโยชน์แก่เด็กๆลูกๆของพวกเราทุกคนนะครับในโอกาสน,นี้สำนักงานเขตพื้ที่การศาึกษาประถมศึกษานนทบุรีเขตหนึ่งขอขอบคุณบุคลากรที่เกี่ยวข้องทุกท่านนะครับทั้งคุณครูต้นแบบคุณครูทีม ICT ท่านผู้บริหารโรงเรียนและบุคลากรที่เกี่ยวข้องทุกท่านที่ได้ร่วมกันดําเนินการโครงการนี้มาจนาเรียกได้ว่า,อาตอนนี้เราผลิต ต่างๆเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเหลือแต่ขั้นตอนที่จะนำไปใช้เท่าน,นั้นเองนะครับแลขอฝากสำหรับลูกๆทุกคนนะครับว่าแม้โรงเรียนจะปิดไปนานแต่คุณครูก็ยังคิดถึงและรักถึงพวกเราทุกคนหวังว่าเปิดเทอมจะได้พบกันนะครับสวัสดีครับ